จากคนละฟ้า จากคนละแผ่นดิน กลับมาโบยบินข้ามไปสุดฟ้า จนได้พบกัน อาจเป็นเพียงลม ที่พาเราพบผ่าน ให้เราได้รักกันและให้ฉันต้องฝืนใจลา อาจเป็นเพราะรัก ที่ผ่านมากับลม ผ่านมาเชยชมเพียงแพรวพลิ้ว แล้วมันก็จางไป เก็บความทรงจำ เก็บงำในหัวใจ อยู่เพียงเดียวดายในเมื่อรัก จากไปพร้อมสายลมเมื่อเป็นความรัก ที่ไม่อาจเผยใจ เก็บมันเอาไว้ เก็บมันเอาไว้ ไม่อาจยอมให้เธอรู้ เมื่อใดที่ลมพัด ให้ผ่านมาหน่อยได้ไหม อยากให้คืนวันที่ดีเหล่านั้นได้หวนมา เมื่อใดที่ลมหวน ที่เธอจะกลับมาหา เฝ้ารอเวลาที่ลมแห่งรักนั้นจะพัดพามาอีกครั้ง